Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเราอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น้องๆบอกพี่พาไปอู่พี่หนุ่มหน่อยคือความจริงน้องๆพี่ก็อยู่นี่เกือบทุกวันนะครับผมแต่วันนี้ก็กลับมาทำคลิปให้น้องๆดูอยู่ที่นี่นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปร้านพี่โอมกันมาคิดถึงพี่โอมให้พี่ไปหาพี่โอมบ้างวะก็คือน้องๆหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่พาดู X Max พี่หนุ่มหน่อยเป็นยังไงไปถึงไหนแล้ว คือพี่ว่าน่าจะเปลี่ยนลูกสูบแล้วอะก็คือน่าจะแบบว่า มีแกะทำชุดบนแล้วแน่นอนแหละฟังจากเสียงนะครับเพราะเสียงมันแบบไม่เหมือนเดิมนะครับน้องๆแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้มันทำอะไรไปมั่งเดี๋ยวพาไปชมอันนั้นช่างมันก็มีน้องๆหลายคนบอกพี่พาไปดูรถคันนู้นคันนี้คันนู้นคันนี้คันนั้นหน่อย ไปไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พามาชมหลายๆคันเลยทีเดียว ก็คือใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับกดกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนนะครับน้องๆเวลาพี่ลงคลิปนะครับผมช่วงนี้แบบว่าห่างหายจากวงการไปนานนะครับตอนนี้กลับมา run วงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปเดี๋ยวพาไปชมว่าวันนี้เรามีอะไรให้ดูกันบ้างไป โอเคนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไอ้หนุ่มน้อยของเรานั่นเองนะครับผมนี่น้องๆก็อันนี้เอ้ยมีเครื่องด้วยวะ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูเครื่องก่อนเลย เครื่องใครวะเนี่ย โอ้โหคือเขาออกไปซื้อของกันนะครับน้องๆตอนนี้พี่ยึดพื้นที่800เอเคอร์ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เฮ้ยเครื่องใครวะ โอ้โหลูกเท่าไหร่วะนี่57บ่วะ56 57หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเอาเวอร์เนียมาวัดดูนะครับน้องๆมันคือบางทีคนเราแม่งไม่ชินอ่ะพี่แบบไม่ได้จับรถนานนะครับที่จริงแบบมองตาเดียวก็รู้นะครับว่าลูกอะไรแต่ว่าอันนี้แม่งสายตาแบบเพี้ยนๆไปแล้วนะครับน้องๆไม่ได้ยุ่งกับรถนานนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่าลูกอะไรคันนี้รถขับเล่นเครื่องคันไหนวะเนี่ย น่าจะเครื่องลูกค้านะครับผมกำลังประกอบของกันเลยโอ้โหแล้วก็มีคนบอกว่าพี่ รีวิว PCX เด็กแว่นหน่อย นี่นะครับน้องๆ PCX เด็กแว่นที่พามาดูนี่นี่นี่ อันนี้ มันเป็นฝาแฝดนะครับน้องๆมันจะมีแว่นกับคอนแทคนะครับอันนี้คือเด็กคอนแทคนะครับผมอีกคนหนึ่งมันจะใส่แว่นอันนั้นรถมันเสร็จไปแล้วอันนี้ของเด็กคอนแทคนะครับผมอันนี้คนละคันนะมันจะเป็นแฝดกันนะพี่น้องแต่งรถโอ้โหขี่ PCX ก็ขี่เหมือนกันนะดูดิโอ้โหนี่125 125โอ้โหคันนี้เสร็จแล้ว125คันนี้ อยากทำดุมเจาะอย่างนี้ว่ะน้องๆแต่ว่าไม่ไหวนะครับน้ำหนักพี่คงจะขี่ไม่ได้นะครับน่าจะกระจุยกระจายเลยครับเฮ้ย อันนี้น่าจะรถ channel ดังด้วยนี่ ชื่ออะไรวะซุปเปอร์ซิงใช่ไหมน่าจะรถของซุปเปอร์ซิงนะครับผมคันนี้ก็น่าจะใช่น่าใช่ คันนี้ทำอะไรไปวะ56หรือเปล่า56หรือ57ตอนนั้นจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่แม่งเลงอ่ะขี่สนุกอ่ะยอมรับเลยคันนี้ นี่นะครับผมพามาดู PCX เด็กแว้นสตาร์ทติดไหมวะ ขโมยมันสตาร์ทบ่วะ เดี๋ยวรอมันมาดีกว่าคือมันถอดแบตชาร์จอยู่นะครับน้องๆนั่น เดี๋ยวรอมันมานะครับผมพี่ก็จะพาชมทุกอย่างในร้านเลยนะเดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งไป โอเคนะครับผมนี่เครื่องใครก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวพี่ไปหยิบเบอร์เนียมาให้ดูนะครับน้องๆว่ามันลูกเท่าไหร่นะครับกี่มองไม่แม่นว่ะไม่กล้าตอบมั่วตอบมั่วก็ถูกด่าอีกนะครับผมเราไม่ตอบมั่วดีกว่า นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าลูกสูบคันนี้เขาใช้กัน เท่าไรนะครับผมนี่ไม่โกหกเลย วัดปอกวัดปอกอะวัดปอกให้ดูก่อน อึ๊บ58ใช่ไหมวะ หรือว่า59วะคันนี้ พูดมั่วอีกแล้วเป็น56 57เลยปอย58.7นะครับประมาณ59เอ้ย อันนี้เครื่อง59นี่หว่า เห็นไหมถ้าพี่ตอบไปเมื่อกี้มั่วๆซั่วๆนะครับพี่โดนด่าอีกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ อันนี้เป็นรถขับเล่นนะครับผมก็ให้ดูเลยนะครับประมาณอย่างนี้นะครับผมอะไรของรถคันนี้เดี๋ยวรอทีมงานมาพี่จะถามมันว่าเขา อันนี้เป็นเครื่องของใครนะครับแล้วเอามาทำอะไรนะครับผมรอหนุ่มมาก่อนไป โอเคนะครับระหว่างที่รอไอ้หนุ่มนะครับผมน้องๆเดี๋ยวพี่ก็น้องๆบอกว่าพี่ไม่เห็นทำคลิปเคลียร์เลยพี่ไม่ค่อยได้เอามาขี่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ออกมาแล้วล้างนิดหน่อยแล้วคือฝนมันตกนะครับน้องๆอย่าไปล้างเยอะคือเอามาติดเครื่องเร่งดูหน่อยนิดหนึ่งเนาะนิดเดียวพอนิดเดียว ไม่ได้ติดเครื่องนานนะครับผมจะว่ากันนะ เพิ่งติดมาเมื่อกี้เองอ่ะ คือไม่ได้ติดเครื่องนานนะครับน้องๆมา ก็จะแบบว่าควันแบบเขม่าอะไรเยอะๆหน่อยนะครับผมก็บอกเลยว่าจอดไปโคตรนานนะครับผมเอามาล้างนิดๆหน่อยๆคือยังไม่มีเวลาทำเลยครับเนี่ยตอนนี้กำลังหมกมุ่นกับเวฟนะครับผมก็คือ น้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ขี่เวฟสักทีทำไมไม่เห็นเสร็จสักทีนะครับผมก็ แป๊บหนึ่งอะเร็วๆเนี่ยได้เห็นแน่นอนบอกเลยคือได้เห็นประกอบเวฟแน่นอนเร็วๆเนี่ยเก็บตังค์ซื้อของแต่งอยู่บอกเลย คือ มันก็ไม่ได้ว่าจะใส่อะไรเบอร์ขนาดนั้นแค่ปั๊มบนฐานนำตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยโอ้โหเซ็งมากเลยผู้เล่นเสือสั่งมาแล้วรอชมนะครับสำหรับน้องเวฟคันเขียวของพี่นะครับก็ฝากน้องๆติดตามคันนั้นไว้ด้วยก็ ปั้นหมดเยอะจริงๆอะคันนั้นคือเป็น จะพูดว่ารถคันแรกที่ปั้นก็ไม่ใช่นะครับเพราะเคยปั้นไปแล้วคันหนึ่งแต่ขายไปตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube ยังไม่รู้จักอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าอันนี้แบบเราได้มี story ไงในการทำรถแล้วเรามีช่องของตัวเองก็ รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมไปสำหรับเจ้าน้อง TR ทำอะไรดีวะอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปทำตอนนี้ ระบบคันนี้ก็เดี๋ยวพาดูดิ ตอนนี้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมก็เป็นเครื่อง ธรรมดานะครับไม่ใช่เครื่องซิ่งสักเท่าไหร่เป็นระบบแบบ2 ทง 2 ทีอะไรใช้ได้ปกตินะครับน้ำมัน 95 นะครับผมคาบูเป็นคาบูเล็กนะครับก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยตอนนี้ก็คือแค่ขี่ไม่พังขี่แล้วสบายใจคือมันจะถูกใจเรามากเลยนะครับน้องๆแบบว่าขี่แล้วแบบไปไหนไปกันน่ะถูกใจอ่ะถูกใจอ่ะนั่นแหละประมาณอย่างนั้นแหละไป ได้ยินเสียงสวรรค์นะครับผม เหมือนจะมีคนมาแล้ว ว่าจะมาถึงเนาะไอ้รุ่น โคตรเหงาอยู่ร้านคนเดียวอ่ะบอกเลยโอ้โห นี่ครับน้องๆน้องๆถามว่าช่างจุ้ยหายไปไหนนะครับผมนี่มาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงสวรรค์ มาสายเท ฮะ
นอนเกือบเที่ยง
มาสายเทไปเลยฮะ
นอนเกือบเที่ยง
ไปทำอะไรมา
นอนไม่หลับ
โอ้ นอนไม่หลับ มีสาวหรือเปล่า เอ๊ะกลับมาลานวงการแล้วเอ็กแม็กมันทำอะไรวะตอนนี้วะทุกวันนี้วะ
จอดตากฝน
ฮะไม่ ถามว่ามันทำอะไรไปแล้วบ้างรถมันอะ รู้ไหม ไม่เคยจับรถมันเลยนี่ เฮ้ยนี่มันสุ่มทำเลยนี่ฮะ ลูก76หรือ78นี่แหละครับน้องๆนี่ พามาชม X Max นะครับน้องๆบอกว่าพี่พาดู X Max พี่หนุ่มหน่อย มันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแรงไหมวะจุ้ย แรงไหมวะ สตาร์ทติดไหมนี่ ไม่จอดแล้วสตาร์ทติดไหมไหนมาโชว์หน่อยดิ ไหนโชว์หน่อยดิสตาร์ทติดไหมนี่ขี่มานะครับ ปกติ X Max ถ้ามันแบบว่าเป็นรถอะไรวะที่ แบบยังไล่ไม่ได้นะครับพี่เคยเจออาการอย่างนี้เลยครับแบบขี่แล้วร้อน ขี่แล้วร้อนเสร็จปุ๊บแล้วจอดแล้วสตาร์ทยากไม่รู้คันนี้จะเป็นไหมเป็นไหมวะเปลี่ยนไดยังอันนี้ รถมันเปลี่ยนไดยังวะ ดูนะครับน้องๆ เออ เป็นไงเสียงเอ็กแม็ก แซ่บไหมพอได้ไหม ชุดนี้ได้ไปหมอยังวะชุดนี้ ได้ไปหมอบ้างยัง
หมอแล้วจนมัน
ฮะ
หลวมอะไรมันแล้ว
โอ้หมอบจนหลวมเลยข้อท่อขาดมันเชื่อมยัง โอ้โหนี่น้องๆดูคอท่อนะครับผมขาดนะครับไปเชื่อมมานะครับผมโอ้โห โอ้ยมาสายพูดนอนรอ8 ชั่วโมงแล้วนี่ ไอ้จุ้ยพี่ถามจริงรถทั้งคันทุกคันในร้านคันไหนแรงสุดวะ ความรู้สึกอะฮะ
ว่า
รถกระบะไม่ใช่มอไซค์พูดถึงมอไซค์ ฮะ
ฮะ
เอ้ว่าทั้งคันทุกคันในร้านเนี่ยคันไหนแรงสุด
เอ็กแม็กเนาะมัน อันนี้เนาะลูกใหญ่เนาะ
ขี่เวฟกับ XMAX มันรู้สึกต่างกันยังไงเอาให้คุยโอ้คุยด้วยก็เดินหนีดูอะน้องๆดูนะครับมัน กลัวโควิดหรือมันยังไงวะอะไรยังไงวะ ฮะ
ฮะ
XMAX กับเวฟมันความรู้สึกมันต่างกันไหมขี่อะไรสบายกว่ากันเอาตอบตามความจริงเลย
เอ็กแม็กเนาะ
XMAX สบายกว่าใช่ไหม มันก็เป็นรถที่สมราคานะครับน้องๆขี่มันไหมคันนี้
มันอยู่
เดี๋ยวจะเอาไปหมอบนะครับน้องๆน้องๆอยากชมไหมครับว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่มันวิ่งเท่าไหร่วะตอนนี้วะ ล่าสุดประมาณเอาคร่าวๆมาก็ได้เอา
182หรือเปล่า
182ประมาณนี้ครับไม่เคยไล่ XMAX นะครับน้องๆไล่แค่คันนั้นเคยไล่ไป คันนั้นแรงนะครับไม่ได้ขี่โมนะครับน้องๆแบบว่าลอยบิ๊กอะเนาะ ขี่โคตรมันนะเนาะมาก่อนลูกเท่าไหร่วะตอนนั้นวะ ตอนนั้น เขายังไล่กันแบบลูกเล็กๆอยู่เลยน้องลูก76หรือเปล่าใช่ไหมตอนนั้นเนาะ76ไปกับไองานอะไรวะตอนนั้นวะทะเลเดือดเวอร์ชั่นไหนวะจำไม่ได้วะ เป็นงานทะเลเดือดนะครับเวอร์ชั่นไหนวะ ตอนนั้นไปงานอะไรวะที่เอา XMAX ไปหมอบบุรพาหรือเปล่าวะ บุรพา ตั้งนานแล้วพูดถึงแล้วนะครับคิดถึงงานบุรพาเลยครับน้องๆช่วงนี้โควิดนะครับผมทำพิษหลายอย่างมากเลยคือทำอะไรก็ไม่ได้การไม่ได้งานเลยนะครับผมเสียใจวะ พูดแล้วอยากไปทริปอีกว่ะจัดทริปไหมล่ะเรา งานช่างจุ้ยนะครับเดี๋ยวรอไปงานช่างจุ้ยนะครับไปจัดอยู่ไหนดีงานเราเขากระโดง เอาไหม เขากระโดงชลประทานก็ได้เนาะ คิดถึงคลิปเก่าๆนะครับที่แบบว่าไปขับรถเล่นขึ้นเขาไป ชลประทานไปอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับมา feel นั้นให้น้องๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปรอชมอะไรรถกันวันนี้ แหมไปซื้อของกลับมามืดตึ๊บนะครับน้องๆโอ้โห แต่ก็ได้งานอยู่ ทำอะไรนี่
ตัดบางคน
ให้ช่างจุ้ยตัดบางคนไปนะครับน้องๆนี่นะครับผมใครรอดูเครื่องนี้นะครับอันนี้เครื่องใครไม่รู้เดี๋ยวจะพาชมคลิปนี้เป็นคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยว รอพรุ่งนี้ดีกว่ากลางวันเดี๋ยวมาประกอบให้ดูนะครับน้องๆว่า เครื่องนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าเครื่อง59อันนี้59ชักเท่าไหร่ไว้จุ้ย รู้ไหมนี่ ไม่รู้นี่เครื่องใครไม่รู้นี่ เอ้ย เอ็งอะไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> หยอกหยอกหยอกนี่นะครับผมรอติดตามชมนะครับผมอันนี้เป็นรถขับเล่นนะครับผมสไตล์แบบว่า รถขับเล่นไม่เน้นแบบว่าแรงวื้อวังอลังการพังง่ายนะครับผม ไปใครที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะครับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย ช่วย <laughs>